ก็สวัสดีพี่น้องทุกคนนะคะ วันนี้ก็เป็นโอกาสดีที่เราได้มาเจอกันถือว่า คือถ้าไม่มีถ้าไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหาไม่มีอะไรเราก็ไม่ได้มาเจอกันใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเนี่ยในทีมงานพัฒนาชุมชนเนี่ยเราตั้งใจมาเจอพี่น้องอยู่แล้วนะคะแล้วก็มาเจอพวกเราอยู่เรื่อยๆนะคะในพื้นที่แล้วก็ ที่อำเภอนะคะโดยเฉพาะพนักงานอำเภอและก็น้องๆทีมงานพระนครเนี่ยจะลงไปพบปะพวกเราอยู่แล้วนะคะโดยเฉพาะกิจกรรมที่เราทำอยู่โครงการ พัฒนาพื้นที่ต้นแบบตามหลักทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลใครยังจำชื่อโครงการไม่ได้บ้าง จำได้หมดหรือยังคะ ที่เราเรียกชื่อย่อว่าโคกหนองนาโมเดลใช่ไหมคะแต่ชื่อเต็มๆเนี่ยบางทีพวกเราอาจจะ อาจจะไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่นะคะในภาพรวมว่าชื่อโครงการเต็มๆมันคือโครงการเราเรียกชื่อย่อย่อยๆกิจกรรมที่เราทำอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราดำเนินการมาระยะหนึ่งเชื่อว่าพี่น้องทุกคนที่อยู่ตรงนี้เนี่ยเราขับเคลื่อนไปเยอะแล้วล่ะเหมือนเมื่อเช้าเมื่อช่วง สิบเอ็ดโมงเนี่ย นำท่านผู้ตรวจไปเยี่ยมชมแปลงของพวกเราที่ดำเนินการนะคะดำเนินการประสบผลสำเร็จไปแล้วระดับหนึ่ง นะคะแปลงพี่แมวป้าแมวของพวกเรานะคะแปลงพี่อุทัยบุญเลี้ยงนะคะซึ่งกิจกรรมตรงนี้ถือว่าพวกเราทำแล้วขับเคลื่อนแล้วประสบผลสำเร็จแล้วทำแล้วทำด้วยใจจริงๆทำแล้วมีความสุขแล้วก็ก่อให้เกิดรายได้กับพวกเราจริงๆจากกิจกรรมที่ผ่านมานะคะแล้วมีพี่น้องหลายๆคนหลายครัวเรือนที่ดำเนินการแล้วประสบผลสำเร็จแต่ท่านผู้ตรวจยังไม่ได้ไปเยี่ยมนะคะไว้โอกาสข้างหน้าในอนาคตข้างหน้าเนี่ยทั้งผู้ตรวจแล้วก็พี่เดี๋ยวจะลงไปเยี่ยมให้ครบทุกครัวเรือนที่พวกเราทำกันอยู่ในกิจกรรมทั้งหมดนะตอนนี้ในภาพรวมจังหวัดพี่ก็ลงได้อาจจะยังไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะแต่ละครัวเรือนเนี่ยลงเยี่ยมยังไม่หมดส่วนใหญ่จะไปเหมือนกับว่าไปที่อำเภอไปเจอกันที่อำเภออาจจะจัดกิจกรรมแล้วก็ไปพบเจอกันลักษณะอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่พวกเราทำทั้งหมดประโยชน์ที่ได้รับเชื่อว่าทุกคนทราบอยู่แล้วว่าอันดับแรกที่ได้ก็คือ ครัวเรือนก็คือพวกเราเองนะคะทำแล้วมีความสุขทำแล้วเกิดประโยชน์
กิจกรรมนี้เนี่ยถ้าโดยโดยเนื้อแท้ของมันแล้วเนี่ยนะครับเป็นโครงการที่ที่ทำกันมานาน ที่มีเครือข่ายนะครับภาคประชาชนที่รวมตัวกันแล้วก็ทำทำเพราะอะไรครับทำเพราะว่าถ้าปล่อยให้กับสภาพดินฟ้าอากาศมันเป็นอยู่แบบนี้โดยธรรมชาติของมันแบบนี้ นะครับหน้าร้อนก็ร้อนตับแตก หน้าหนาวก็หนาวสุดใจนะครับ หน้าฝนฝนตกน้ำท่วม ดินโคลนถล่มนะครับ ปัญหาแบบนี้มันเกิดขึ้นนะครับที่เราพบได้จากทั่วประเทศเพราะฉะนั้นในเมื่อพอมีงบประมาณนะครับ ที่รัฐบาลให้มาเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ถ้าสมมติว่ามาแจกกันอย่างเดียวเนี่ย คนละ สองหมื่น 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 ไม่เกินสามวันนะครับมันก็มีการซื้อขายกันนะครับ ของก็ขายได้จริงเราก็ได้กินอิ่มได้ของมาจริงแต่พอเราถามหาว่าสิ่งที่มันเหลือล่ะความยั่งยืนน่ะ เราจะเอามาจากไหนได้นะครับ ก็เลยคิดโครงการนะครับร่วมกันหลายๆหน่วยงานนะครับว่าถ้าอย่างนั้นจากสภาพที่เป็นอยู่เนี่ย ถ้าเราไปลงมือทำให้ นะครับ รัฐบาลให้งบประมาณมาสมมุติว่าแสนห้ากลมๆนะ แล้วก็ไปขุดให้ขุดให้ขุดให้ นะครับแล้วก็ต้นไม้ก็มาแจกพัน สัตว์พันปลามาแจก นะครับ วันแรกที่มาแจกได้แจกแม่ไก่หรือไก่สาววันแรกก็ต้มไปกินตัวนึงแล้วเหลือสี่ตัว แจกห้าตัว
อะไรก็ว่าไปที่เอามานำใช้ทำไปเลยวัดกี่วัดวันไหนขี้เกียจพักก่อนเลย วันไหนไม่ทำเนี่ยนอนก็นอนคือหลักกสิกรรมธรรมชาติมันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรก็จะจะเอาเงินจากไหนมาทำเราเริ่มคิดแบบนั้นถ้าพอบอกได้เลยว่าสำเร็จไม่สำเร็จแน่นอน ที่ผ่านมา อุทกภัยเกิดขึ้นผมถามท่าน หนึ่งข้อ น้ำที่ว่าไหลเข้าในเขื่อน ท่านเก็บได้เท่าไหร่ ก็ยังไม่รู้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียนมาตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ ที่ทำได้ ตามความประเมินของผม
วิสัยทัศน์ในการทำงานของ เครือข่ายชมรมคนรักบ้านก็คือความรักความสามัคคีของคนในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอจะเป็นจุดเริ่มต้นในการพัฒนา อำเภอละแมนะครับสิ่งที่เป็นจุดเด่นที่สุดของอำเภอละแมนะครับที่ เป็นที่รู้จักของคนทั่วประเทศก็คือหลาดใต้เที่ยง พูดถึงหลาดใต้เที่ยงก็ขอขอบคุณโครงการพัฒนาชุมชนนะครับที่ท่านได้ สร้างเครือข่าย สร้างกิจกรรมที่ผมคิดว่านักธุรกิจก็ไม่ทำในเรื่องของชุมชนท่องเที่ยวและโอท็อปนวัตวิถีซึ่งมองวิถีชุมชนวิถีชาวบ้านที่สร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนได้อย่างไรและก็ มีนโยบายที่สองก็สวนกระแสสังคมซึ่งก็เป็นตรงตรงจุดผมจะชอบทำงานนอกกรอบก็ในเรื่องในเรื่องของโคกหนองนานะครับที่อำเภอละแมเราก็มีมี พี่น้องชาวบ้านนะครับที่ สนใจในโครงการโคกหนองนาก็สี่สิบกว่า สี่สิบกว่าโครงการนะครับส่วนหมู่ที่สี่ บ้านก็มี เก้าโครงการซึ่งเป็นเป็นหมู่บ้านที่มี พวกกลุ่มพี่น้องชาวบ้านที่สนใจโครงการนี้มากที่สุดนะครับในสี่ สี่ตำบลสี่หมู่บ้าน ส่วนของของผมเองนั้นผมก็พยายามตั้งเป้าว่าครับอยากจะทำเป็น เป็นเชื่อมโยงเครือข่ายนั้นหลังจากเยี่ยมไปด้วยวิกฤตโควิดนะครับ แล้วก็
ดูนะ เอา สามสองหนึ่ง